ตอนนี้ใช้ไฟในรถทำงานนะครับ ตัดอลูมิเนียม ไฟฟ้าไม่มีครับ ก็ใช้เนี่ยครับตู้ power box ในรถรกนิดหน่อยกำลังตัดรางแผงโซล่าเซลล์ดอยอีฮุยนะครับ อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน
เต้ากันสามารถ
เต้าเหรอ
อ๋อแบบ มันมีกี่เศษมั้ง
อ่า ตอนนี้มาดูผลงานนะครับ ตอนค่ำ หลังจากที่ติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ถวายอารามสงฆ์นะครับ แนวไฟห้องน้ำสว่างไสว ตรงนี้ก็เป็น แอล อี ดี สปอตไลท์ โอ้แจ้งอะละมันก็ได้
ครับ
อันนี้เหรออันนี้มันใจเนาะอันนี้ของโซล่าเซลล์
นี่ของเก่าครับ
เปิดหลายๆนะดีเดี๋ยวจะได้หู้
ครับ
ไปหอก่อน ก็เลยเข้าบ้าน <laughs> ไปบ้านครูแดงมา
ครับ
โอ้อันนี้แจ้งเหรอเปิดนี่ ขับรถมานี่ตึงเด่นขนาดอะลงดอยมานี่เด่นขนาด
ครับ
อ่ามีนี่อยู่ โหหน้านี่สามหลอดกันเนาะ ติดปุ้นแหมหลอดหนึ่ง
ครับผม อันนี้ผมนอนนี่ครับ ครับอันนี้ที่นอนครับ มุ้งผมมือแล้วครับ
โอ้แจ้งขนาด <laughs>
ให้ด้วยผมมาเอาไว้ ไม่ใช่มาเพิ่มครับ ครับผม แล้วนี่ผมขึ้นไปหาบน
อันนี้เดิมเดิมนี่มีอยู่นี่เนาะ
อืมโอเคอยู่ ได้อยู่
เดี๋ยวพอเราว่าแบตมันเหลือเท่าใด สิบสองจุดสี่
อืมสามจุดเก้า
อันนี้กินสองแอมป์นะหน้าน่ะกินสองแอมป์ สองแอมป์แบตร้อยห้าสิบก็พอกับเช้าสี่ชั่วโมงบ่กะ และนี่มันกี่แอมป์บ่หู อันนี้มาได้ใจปิดเหี่ยวก็ได้ครับนี่
ไม่ใจให้ปิดไว้
อ๋อครับผม
ลองชาร์จพอละกะมือถืออะ
อ๋อไฟเข้าอยู่ครับ
เข้าเนาะ
ครับผม
ชาร์จเร็วก่อน
ครับขึ้น
เร็วยังเนาะ หกแอมป์ หกแอมป์ โอ้ไม่ใช่หรอนี่ไฟเข้า ตะกี้มันออกคนเดียวอะครับไฟเนี่ยก็ว่าเขาเปิดเอา
อ๋อออกคนเดียวมา
อ๋อออกคนเดียวเนาะ
ครับ
อีแสงมันหมดไม่ดับคนเดียวมัน
อ๋อครับผม
แต่เขาแค่ปิดก่อนนี่เนาะเขากดปุ่มเนี่ย
ครับ ครับผม
ปุ่มสุดท้ายนะ
ครับครับ ครับ
อันนี้เอาไว้พอมาได้
ครับ
ตั้งค่าไว้หมดละ
ครับผม
เอารอพอ <laughs> ลองใจกันไป
ครับผม